สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาชมนะครับ ห้องสมุดของตึก80องศานะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพครับไปกันเลยครับ ห้องสมุดจะอยู่ ชั้น 4 นะครับ ห้องสมุดนะครับจะอยู่ตึก 80 ชั้น 4 นะครับ เวลาเปิดบริการจะเป็นดังนี้ครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์เปิด 8 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ วันเสาร์เปิด 9 โมงถึง 3 โมงเย็นนะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์ปิดบริการครับ
แล้วผมก็จะมาบอกนะครับ ข้อปฏิบัติในการใช้ห้องสมุด อย่างเช่นการยืมคืนนะครับ กฎระเบียบของห้องสมุดนะครับ ข้อที่ 1 ครับ แต่งกายให้สุภาพครับ ข้อที่ 2 นะครับ ห้ามส่งเสียงดังครับ ข้อที่ 3 ห้ามนำอาหารหรือน้ำเข้ามารับประทานครับ ข้อที่ 4 ครับ งดสูบบุหรี่ครับ และข้อที่ 5 ห้ามฉีกหนังสือ และข้อ 6 ข้อสุดท้ายนะครับ ฝากกระเป๋าในล็อกเกอร์ก่อนครับ วันนี้นะครับพวกผมจะมาบอกวิธีขั้นตอนการใช้ล็อกเกอร์นะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ถ้าเกิดจะเปิดเราให้เราตั้งรหัสผ่านไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น 222 ครับ จากนั้นเปิดตู้แล้วเอาของใส่ ขั้นตอนที่ 2 ครับ ให้เราล็อกนะครับ แล้วลบรหัสผ่านเก่าออกทั้งหมด เพื่อไม่ให้คนอื่นรู้นะครับ เปิดได้หลังจากขั้นตอนที่ 2 นะครับ เราก็จะเปิดออกมาไม่ได้ครับ ต่อไปเป็นวิธีการเปิดนะครับ ให้เรา ใส่รหัสตามที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกที่ผมตั้งไว้เป็น 222 นะครับ แล้วต่อไปให้เราหมุนไปที่ Open ได้เลยครับ แล้วมันก็จะเปิดได้แล้วครับ
สำหรับนักศึกษาที่ชำระค่าเทอมเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้บัตรประจำตัวนักศึกษาเข้าใช้บริการของห้องสมุดได้เลยนะคะ เพียงแค่แตะค่ะ แล้วก็ประตูมันก็จะเปิดให้เข้านะคะ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเครื่องเช็คสถานะของหนังสือค่ะ ว่าเหลืออยู่กี่เล่มมีอยู่กี่เล่มนะคะ เราก็สามารถ
ได้ประมาณ
ค้นหาหนังสือได้จากช่องนี้นะคะ
บ่าย เดินมาประมาณ
สมมุติว่า เราจะหาหนังสือการโรงแรมนะคะ
ออกไป
เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ว่า การโรงแรมค่ะ
ทำมันไปได้คนเดียวได้
เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกได้เลยค่ะว่าเราจะหาเป็นการโรงแรมเฉยๆหรือว่าการโรงแรมเบื้องต้นนะคะ แล้วก็เอาแค่การโรงแรม เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดค้นหาค่ะ เมื่อเรากดค้นหาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ มันก็จะพูดถึงหัวเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมภาษาญี่ปุ่น การท่องเที่ยว การท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับวิจัยนะคะ หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษ การจัดการการตลาดค่ะ การจัดการโรงแรม อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ระเบียบวิธีทำวิจัยนะคะ หรือว่า จะเป็นภาษาจีนนะคะ เราก็เลือกได้เลยว่าเราต้องการหนังสือแบบไหนนะคะ อีกอย่างนะคะที่หน้าจอมันจะแสดงขึ้นมาก็คือ ประเภทของวัสดุนะคะ ก็จะบอกประเภทว่าหนังสือเล่มนี้เป็นแบบไหน เป็นหนังสือเป็นอีบุ๊กหรือว่าเป็นอะไรต่างๆค่ะ ก็จะบอกเป็นชื่อเรื่องที่เราต้องการ เราก็สามารถค้นหาได้เลยค่ะ ชื่อผู้แต่งค่ะ แล้วก็จะมีปีที่พิมพ์หรือว่าสถานะทรัพยากรต่างๆนะคะ ว่า ในห้องสมุดเนี้ยมันมีหนังสือเล่มนี้อยู่กี่เล่มนะคะ ตัวอย่างเช่น หนังสืออันนี้ค่ะ เป็นการพัฒนารูปแบบการร่วมมือระหว่างสถานศึกษานะคะ ก็จะเหลืออยู่2เล่มค่ะ
เมื่อได้หนังสือที่ต้องการจะยืมแล้วนะคะ เราก็เอาหนังสือนะคะ ไปยื่นที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ พร้อมกับบัตรประจำตัวนักศึกษานะคะ รอสักครู่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สิ่งแรกที่ควรทำนะคะในการเข้าใช้ห้องสมุดก็คือการแต่งกายค่ะ เราควรแต่งกายให้ถูกระเบียบนะคะ นั่นแน่ เราไม่ควรเสียงดังหรือว่าหยอกล้อเล่นกันในห้องสมุดนะคะ การนำของกินเข้าไปในห้องสมุดก็เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่เราไม่ควรทำนะคะ ไม่ควรพับหนังสือค่ะ
นายมีบุหรี่สักตัวป่ะ
และข้อสุดท้ายนะคะ เป็นการกระทำที่ไม่ควรทำที่สุดเลยนะคะ ก็คือการดูดบุหรี่ในห้องสมุดค่ะ